แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยเอกชัย 76 เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยเอกชัย 76 แล้วเลี้ยวขวาหลังจากเลยร้านขายยา เลี้ยวขวาหลังจากเลยร้านขายยาไปยังซอย SK เศษ5/1 อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3902 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3902 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3902 อีก 3 กิโลเมตร
ลงทะเบียนชมง งานฟรีที่ cosmoprofcbeasean.com งานเดียวที่คนวงการความงามห้ามพลาด
หลังอาบน้ำเสร็จแล้วผิวแห้ง ทาโลชั่นแป๊บเดียวก็ผิวแห้งอีก ถ้าคุณมีปัญหาผิวแบบนี้ ขอแนะนำ Herb Miracle Oil อาบน้ำและ Body Lotion สูตรผสมสมุนไพรธรรมชาติ ตัวช่วยที่จะกู้ผิวแห้งให้กลับมาชุ่มชื้น ด้วยส่วนผสมของน้ำมันงาขี้ม่อน น้ำมันจากเมล็ดองุ่น น้ำมันจมูกข้าวสาลี และสารสกัดจากใบบัวบก ที่จะหยุดผิวแห้งขันให้กลับมาเนียนนุ่ม ด้วย พัฒนาสูตรและผลิตโดยคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
เชียร์ด้วยกันมันกว่าลีโอ รวมกันมันกว่า
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง พร้อมโปรโมชั่นใหม่สุดพิเศษจาก Herb Miracle Oil อาบน้ำและ Body Lotion เฉพาะชาว FM 106 ซื้อ 1 แถม 1 ซื้อ Herb Miracle Oil อาบน้ำ 1 ขวด แถมฟรี Body Lotion อีก 1 ขวด เพียง 550 บาทจาก 1,100 บาท ส่งฟรี ทั่วไทย สนใจ add ไลน์พิมพ์ @HerbMiracleTH แล้วอย่าลืมแจ้งโค้ดโปร 106 ด้วยนะคะ Herb Miracle Oil อาบน้ำและ Body Lotion 2 ขั้นตอนหยุดผิวแห้งคันให้กลับมาชุ่มชื้น
ปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะตอนกลางคืนยังต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเป็นสัญญาณเตือนที่พบบ่อยในกลุ่มคนที่มีภาวะไตอ่อนแอเนื่องจากไตในทางการแพทย์จีนมีหน้าที่กักเก็บเหนี่ยวรั้งควบคุมระบบการไหลเวียนของน้ำทั้งยังควบคุมการเปิดปิดของกระเพาะปัสสาวะไตยังเป็นรากฐานของชีวิตควบคุมหยินหยางและความสมดุลของร่างกายเมื่อไตอ่อนแอลงจึงเกิดอาการปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะตอนกลางคืนพร้อมทั้งมีอาการอ่อนเพลียผมหงอกก่อนวัยหูอื้อตาพร่าขอบตาคล้ำนอนหลับไม่ดีปวดหลังปวดเอวขี้หนาวภูมิคุ้มกันต่ำขาดสมาธิหลงลืมง่ายและหย่อนสมรรถภาพทางเพศครับการแพทย์จีนจึงเน้นการรักษาภาวะไตอ่อนแอจากต้นเหตุและฟื้นฟูสุขภาพแบบองค์รวมเอิร์นเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนตามต้นตำรับยาบำรุงฟื้นฟูปรับสมดุลไตซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 1,000 ปีเพื่อบำรุงไตและรักษาหลายๆอาการที่เกิดจากภาวะไตอ่อนแอให้ดีขึ้นพร้อมๆกันตามหลักทฤษฎีบำรุงไตบำบัดสารพัดโรคอย่าชะล่าใจกับภาวะไตอ่อนแอการแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอิร์นเวย์ช่วยคุณได้ครับปรึกษาแพทย์จีนหรือผู้เชี่ยวชาญเอิร์นเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอิร์นเวย์ 027514399 027514399 หรือ add ไลน์ ID Line @ENWEI ID Line @ENWEI
ชวนคุยทุกเรื่องที่เป็นข่าวใน คุยกันเช้านี้
9:41ค่ะ วันนี้มาจับตาสถานการณ์ทางการเมืองกันสักนิดค่ะคุณฟัง วันนี้แม้ว่ากรมอุตุจะบอกว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยฝน70%ของพื้นที่ซึ่งแน่นอนเย็นนะ แต่ถ้าไปดูการเมืองมันร้อนมาก ไปฟังการวิเคราะห์นะคะ จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตตอนนี้อาจารย์อยู่แล้วนะคะ อยู่ในสายแล้วอาจารย์วันวิชิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊กและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่ากรมอุตุบอกว่าฝนจะตกเนาะมันน่าจะเย็นๆแต่ว่าการเมืองวันนี้ร้อนระอุมากๆเลยนะคะอาจารย์วันนี้ต้องจับตาอะไรยังไงเป็นพิเศษสำหรับบรรยากาศการเมืองในบ้านเราคะอาจารย์
ก็แน่นอนครับว่าบรรยากาศคือกระแสการเมืองพยายามจะกลบเรื่องความล้มเหลว เรื่องวิกฤตศรัทธาของผู้นำของนายกรัฐมนตรี การเขย่ารายชื่อโผครม.ความชัดเจนจุดยืนอะไรต่างๆของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยตอนนี้ก็คงสะเด็ดน้ำแล้วนะครับว่าทุกพรรคการเมืองก็สนับสนุนนายกรัฐมนตรีให้ไปต่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และทั้งหลายทั้งปวงคงจะเอาเรื่องกระแสรายชื่อใครเข้าใครออกเนี่ยนะครับว่าการปรับครม.รัฐบาลแพทองธาร2เนี่ยจะ เร็วที่สุดเนี่ยจะนำรายชื่อเนี่ยกลับ บังคมทูลเกล้านะครับเพื่อให้เกิดการโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะ
ค่ะ
เร็วเมื่อไหร่ นะครับคนก็ตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็นำเสนอเลยสัปดาห์นี้ก็พวกก็ทราบดีว่าจะเป็นการอบรมการระดมนะครับสมานกำลังคนที่จะร่วมชุมนุมหรือแสดงสัญลักษณ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับการที่จะไปนำสู่การกดดันนายกรัฐมนตรีให้แสดงความรับผิดชอบในการลาออกต่อเรื่อง ประเด็นเรื่องคลิปเสียง นะครับเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่มันจะคู่ขนานกันไปนะครับถ้าปรับรายชื่อตามที่เราเห็นอยู่แล้วแล้วก็แน่นอนนะครับว่าก็เป็นการปรับเพื่ออะไรเป็นการเกลี่ยผลประโยชน์ที่ลงตัวในขณะเดียวกันซึ่งผู้คนก็คาดหวังไว้มากว่าพรรคร่วมรัฐบาลน่าจะแสดงจุดยืนอะไรมากกว่านี้นะครับคือเราก็จะมองว่ามาตรฐานหรือเรียกว่าเส้นแบ่งศีลธรรมทางการเมืองกับผลประโยชน์ทางการเมืองเนี่ยมันควรจะแยกภาพให้ชัดนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับโดยเฉพาะพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยผู้คนคาดหวังมากโดยภาพลักษณ์ของพีรพันธ์เนี่ยน่าจะมีจุดยืนที่เข้มแข็งและเด็ดขาดกว่านี้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเมื่อมาถึงจุดนี้เราก็ต้องยอมรับทำใจยอมรับสภาพนะครับแต่
ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงเราก็เห็นว่า ประเด็นของนายกรัฐมนตรีเนี่ยเหมือนจะไปอยู่ไปเรื่อยๆแต่มันก็ไม่ง่ายนะครับ
อืม
เราก็เห็นว่านอกจากสัญลักษณ์ของผู้คนจะแสดงออกมาชุมนุมกลุ่มที่คิดต่างหรือกลุ่มที่รวมตัวกันได้คิดว่านะครับที่ว่าจตุพรพรหมพันธ์และบรรดาแกนนำที่ผู้เคยร่วมชุมนุมต่างๆในเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะฮะว่าจะจุดติดได้มากน้อยแค่ไหนแต่สารสำคัญเนี่ยมันจะไป
ค่ะ
นำไปมองฉากทัศน์ได้ก็คือพวกกลุ่มองค์กรอิสระในสัปดาห์นี้เราก็ต้องดูอีกครั้งครับวันพุธเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะรับเรื่องร้องของคณะกรรมาธิการทหารวุฒิสภาหรือไม่
ค่ะ
ว่านายกรัฐมนตรีได้กระทำผิดหรืออะไรเป็นการละเมิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ค่ะ
หลายเรื่องนะครับหรือประเด็นเรื่องคลิปเสียงนะครับดังนั้นมันก็จะนำไปสู่การเห็นภาพถ้าสมมติศาลรัฐธรรมนูญรับเนี่ยนะครับแล้วศาลจะมีคำสั่งออกมาอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ว่าให้นายกรัฐมนตรียุติการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
ค่ะ
อีก 200 เมตรใช้ช่องทางซ้ายเพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางลาดไป
หรือไม่ต้องยุติแต่ว่ารับเรื่องเข้าไปพิจารณาเหมือนสมัยที่ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน
ค่ะ
ดาวคะนอง
เคยโดนมาก่อนนะครับ
อืม มีแต่เรื่องร้อนๆทั้งนั้นเลยอย่างตัวครมเองนะคะแน่นอนว่าตอนนี้ก็มีการจัดสรรปันส่วนกันแล้วแหละว่าใครจะมานั่งอะไรยังไงอาจารย์มองว่าการ
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางลาดไป
ปรับครมในครั้งนี้มันจะช่วย กู้วิกฤตเขาเรียกว่า
ดาวคะนอง แล้วใช้ช่องทางที่สองจากซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ทางลาดไปดาวคะนอง
ศรัทธาของตัวคุณแพทองธารให้กลับมาได้บ้างไหมคะหรือว่า โอ้มันก็เหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะคนมันเหมือนหมดศรัทธาไปแล้วพอหมดกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช้ช่องทางที่สองจากซ้าย
นะครับ
เพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ทางลาดไป
เอาอย่างนี้ครับถ้าคนที่เชียร์รัฐบาลพรรคเพื่อไทยให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีเราก็บอกว่าเนี่ย
ดาวคะนอง แล้วใช้ช่องทางขวา เพื่อตัดเข้าสู่ถนนพระรามที่
จากวิกฤตเป็นโอกาส
ค่ะ
แต่ถ้าบอกบุคคลกลางๆหรืออาจจะมองด้วยสายตาผิดหวังเนี่ยก็บอกจากวิกฤตกลายเป็นวิกฤตไปได้
สอง
ค่ะ
นะครับเพราะว่ารายชื่อบุคคลที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้ทำให้รู้สึกว่า นำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างตรงจุด
อืม
นะครับหลายกระทรวงก็เป็นการต่างตอบแทนแล้วก็มีลักษณะเป็น
ใช้ช่องทางขวาเพื่อตัดเข้าสู่ถนนพระรามที่สอง
บุคลิกตั้งใหญ่ นะฮะรัฐมนตรีหลายคนที่มีรายชื่อเนี่ย นะครับเพื่อนำไปสู่การ
ทางคู่ขนานถนนพระรามสอง
แบ่งสรรปันส่วนตอบแทน
แล้วใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาด
นะครับเพื่อจะการแข่งเพื่อการซื้อใจถูกใจกันยาวๆเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งข้ออ้างนู่นนี่ว่ารัฐบาลยังไม่ได้พิจารณาร่างงบประมาณยังไม่ได้งบประมาณยังไม่ลงไปยังพิจารณาไม่เสร็จสิ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผลงานจะไม่มีแล้วก็อาจจะมีข้ออ้าง พิเศษว่าเดี๋ยวกรณีพรรคประชาชนถ้ายุบตอนนี้หรือรัฐบาลไปต่อไม่ได้พรรคประชาชนมาแน่นะอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดภาวะรู้สึกว่าอะไรเกิดความตระหนกทางการเมืองแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องผลประโยชน์การลงตัวมากกว่า
อืม
นะครับถ้าดูว่าคนจริงมีผลงานชัดเจนนะครับมันก็ไปต่อได้แต่ว่าคนที่จะมีทำพรรคที่จะได้คือพรรคเพื่อไทย นะครับถ้าว่าวินาทีนี้หรือรอไปอยู่ช่วงเทอมเนี่ย
ค่ะ
digital footprint มันก็ผลิตการผลิตผลมันสำเร็จนะครับว่ารัฐบาลเพื่อไทยทำอะไรตรงปกปกบ้างแล้วล้มเหลวอะไรบ้างก็จะกลายเป็นปัญหานะครับแล้วยังมั่นใจหรือไม่ที่จะชูแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปมันจะเป็นโจทย์ที่ตั้งคำถามมากนะครับคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันไปถึงจุดนี้ได้อย่างไรก็ต้องปฏิเสธไม่ได้เรื่องความรับผิดชอบที่นายกรัฐมนตรีกระทำขึ้น
ค่ะ อืม
ในทางการเมืองเนี่ยโดยเฉพาะผู้นำทางการเมืองที่มีมาตรฐานจะต้องวางมาตรฐานจริยธรรมที่สูงส่งเนี่ย
ค่ะ
นะครับการแสดงความรู้สึกขออภัยเนี่ยอย่างท่านจะ อธิบายความรู้สึกไม่ตรง คือขอโทษกับขออภัยมันต่างกันนะคุณปุ๊กก็น่าจะทราบใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ขอโทษเนี่ยคือเราพูดในเมื่อที่เรากระทำผิด ขออภัยเนี่ยก็คือว่าเราไม่สามารถให้บริการหรือรู้สึกว่าไปกระทำการอะไรให้ผู้คนเกิดความอึดอัดอะไรเงี้ยใช่ไหมครับว่า โทษนะครับห้องนี้ไม่ได้เปิดให้ขออภัยนะครับห้องนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการเนี่ยอันนี้จะเป็นการขออภัยให้ลูกค้าแต่ว่าการขอโทษคือการกระทำของเรานะครับนะครับซึ่งก็ใช้เรื่องที่จะขออภัยนะครับอันนี้ก็เป็นแท็กติกของภาษาถ้อยคำภาษาเพราะว่าในต่างประเทศมันสำคัญนะพวก
ค่ะ ค่ะ
อย่างตัวว่าพวกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเวลาที่จะต้องไปขอ โดนแรงกดดันจากจีนหรือเกาหลีใต้เนี่ยในช่วงเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ในอดีตใช่ไหมครับในช่วงเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นก็จะใช้เรื่องคำว่าไม่ใช้คำว่าเสียใจแต่ใช้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษว่า deep regret อ่ะซึ่งทางญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็ไม่
ค่ะ
happy คำแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมฮะดังนั้น
ค่ะ
เนี่ยคือการระมัดระวังทางการเมืองผู้นำประเทศจะต้องใช้ถ้อยคำให้ถูก แล้วเหตุการณ์นี้มันจะกลายเป็นมันไม่ใช่ดราม่านะครับมันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำลายนะความเชื่อถือของนายกรัฐมนตรีในหลาย
ค่ะ
ๆ เรื่องแล้วก็จะต่อภาพที่ต่อหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างที่ว่ารัฐบาลเมื่อก่อนคือปฏิเสธไม่ความร่วมมือกับแนวทางที่มาตรการทางทหารเช่นปิดด่านตัดไฟตัดน้ำอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะครับถูกทักท้วงมาตลอดหรือแม้กระทั่งการยื่นประท้วง เรียก ทูต
ค่ะนะ
กัมพูชาประจำประเทศไทยนะมารับหนังสือทักท้วงถึงความไม่เห็นด้วยเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
กว่าจะดำเนินการก็ไปสัปดาห์ที่4 6ซึ่งถ้าเป็นประเทศที่มีมาตรฐานตามปกติทางการเมืองนะไม่เกิน 48 ชั่วโมงหรือ 24 ชั่วโมงอ่ะโอ้ผมเขาก็เรียกมาตำหนิเรียกมาแสดงหนังสือถึงความไม่พอใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเหตุการณ์มันลามปามลุกลามไปถึงกระทบถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องมีมาตรการประมาณเรียกทูตทหารไทยที่ประจำที่พนมเปญเนี่ยกลับมา มันเป็นมาตรการตามปกตินะครับที่จะนำไปสู่แรงกดดันแสดงออกความไม่ เป็นแสดงต่อมาที่ไม่ปกติเนี่ยเรามีวิธีการแสดงออกอย่างเหมาะสมและในตามขั้นตอนได้แต่เราไม่ได้ทำเลยที่เราทำเนี่ย
ค่ะ ค่ะมันช้าไปใช่ไหมอาจารย์ช้าเกินไปสำหรับเราเนาะค่ะ
นะ ใช่ ถ้าทุกอย่างคนก็เลยตั้งคำถามว่าเนี่ยรัฐบาลกลายเป็นว่าสมรู้ร่วมคิดหรือความไม่รู้หรือไม่ประสาในทางการเมืองหรือการบริหารราชการแผ่นดิน นะครับดังนั้นถ้าสมมติว่าเปิดสมัยประชุมวันที่2กรกฎาคมเนี่ยถ้าสมมติว่าพรรคประชาชนจะยื่นซักฟอกอภิปรายไม่วางใจเนี่ยโอ้มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเนี่ยหนึ่งประเด็นมันก็เพียงพอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยน่าสนใจมากนะว่ารัฐบาลเนี่ยจะอยู่ได้นะฮะ คนนะครม.แพทองธาร2เนี่ยจะอยู่ได้สักกี่เดือน
ค่ะ
นะครับเนี่ยคนก็มองแล้วว่าไอ้4
ค่ะ
ปีเนี่ยน่าจะยากมากแล้ว
ค่ะอาจารย์คะแล้วกรณีที่
นะครับ
จะมีกลุ่มประชาชนเนาะอย่างคณะรวมพลังแผ่นดินเนี่ยที่เขาจะมีการ
ครับ
เช็คชุมนุมใหญ่กัน28มิถุนายนการลงถนนการออกมาเคลื่อนไหวของมวลชนในครั้งเนี้ยมันจะส่งผลไปถึงขั้น ลาออกหรือส่งผลถึงขั้นยุบสภาหรือว่ามันส่งผลอะไรได้แค่ไหนยังไงบ้างคะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับว่าการชุมนุมทุกครั้งไม่เเคยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงให้ผู้นำทางการเมืองลาออกได้เลยมันจะเป็นปัจจัยหนึ่งเช่นองค์กรอิสระนะตุลาการปฏิวัติมาทำหน้าที่หรือแม้กระทั่งทางออกไปถึงการรัฐประหารที่
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ทุกคนไม่อยากให้เกิด
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าในรอบนี้ข้ออ้างถึงการว่าถ้าไม่สนับสนุนรัฐบาลแบบนี้นะครับไม่มีความสามัคคีจะนำไปสู่การรัฐประหารอันนี้ต้องระมัดระวังครับฝ่ายการเมืองเอาคำนี้มาเคลือบมาฟอกตัวเองเพื่อให้มีคนความชอบธรรมเพื่อปกปิดความล้มเหลวในการบริหารประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าในวินาทีนี้เรื่องการอาจจะไปทำรัฐประหารเนี่ยเลิกพูดได้เลย
ค่ะ
นะครับมันมีปัจจัยหลายอย่างที่ไม่นำไปสู่นำพาที่จะนำไปสู่การใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบเดิมได้แล้ว
ค่ะ
หนึ่งเรายังไม่ได้เจรจาทางการค้ากับสหรัฐอเมริกาเลยนะครับถ้าสมมติเราทำอย่างเงี้ยสหรัฐอเมริกามีมาตรการบอยคอตกดดันเราต่างๆนานายิ่งหนักกว่าเดิมอีกนะ
อืมค่ะ
สอง กัมพูชาเดินทางเอาเรื่องคดีความการพิพาทดินแดนต่างๆของเราเนี่ยเข้าไปสู่ศาลโลกเนี่ยเขาก็จะเอาตรงประเด็นเนี่ยไปเคลมไปอ้างว่าเรา ไม่อยู่ในภาวะปกติเนี่ยแล้วประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาก็ sanction รัฐบาลที่มาจากการทำรัฐประหารทั้งสิ้น
ค่ะ
เราก็จะพูดหาน้ำหนักต่อรองอะไรยากนะครับแล้วประเด็นที่สามเนี่ยบางทีคนที่แบบเป็นพวกช่างยุเอาเรื่องรัฐประหารมาแกยุรัฐยึดอำนาจเลยรัฐประหารเลยแต่จริงแล้วมีวาระซ่อนเร้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อนำไปสู่การ กระทบทิ่มนะครับไปยังที่ศูนย์รวมจิตใจนะครับเสาหลักของคนไทยทั้งชาติให้ความเคารพศรัทธาอันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีกลุ่มคนเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีความคิดในลักษณะแบบนี้ นะครับผมคิดว่ากองทัพก็คิดละเอียดว่าจะไม่ทำให้ตัวเองเป็นเงื่อนไข
ค่ะ
นะตัวเองก็อยู่ในบทบาทหน้าที่การแก้ปัญหานะต้องชายแดนความมั่นคงต่อไปนะครับการเมืองก็เขาก็แม่ทัพภาคที่2ก็บอกแล้วในการเมืองก็เป็นเรื่องท่านก็ต้องแก้ในส่วนการเมือง
อืม
นะครับดังนั้นผมคิดว่าทั้งหลายทั้งปวงรัฐบาลก็ต้องบางทีเนี่ยนะแก้ปัญหาเฉพาะการกระชับอำนาจในเกมการปรับครม.แต่ไม่สามารถกระชับจิตใจประชาชนได้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอันนี้ยากแล้วล่ะครับ
นะคะคงต้องไปตามกันดูในสภาเนาะที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองได้นะคะอาจารย์ เนาะ
ครับครับใช่ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะอาจารย์สวัสดีนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันวิชิตบุญโปร่งนะคะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ การไป การอยู่การเปลี่ยนแปลงคณะรัฐมนตรีนะคะก็หลายฝ่ายแหละคุณผู้ฟังก็มองว่า มันไม่ได้กู้วิกฤตศรัทธาสำหรับผู้ที่ได้หมดศรัทธาไปแล้วเนาะแต่ว่าแน่นอนว่ายังไงก็ยังไม่ไปไหนนะคะยังคงทำงานเนาะในมุมของพรรคเพื่อไทยเองในมุมของ คุณแพทองธารเองก็ บอกว่าก็ยังคงดำเนินการทำงานไปเพราะไม่ได้มีเจตนาอะไรใดๆอย่างที่กล่าวอ้างกันนะคะแล้วก็มีการแบ่งหน้าที่เนาะให้กับ แต่ละพรรค แต่ละฝ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะคะคุณผู้ฟัง อย่างคุณภูมิธรรมเนาะคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย ดูแลเนาะกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมนะสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติสำนักงานราชบัณฑิตยสภามอบหมายคุณสุริยะนะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีดูแลกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงคมนาคมกระทรวงแรงงานกระทรวงวัฒนธรรมสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็คุณประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีนะคะไปดูแลกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขกรมประชาสัมพันธ์สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติการสร้างความมั่นคงสามัคคีปรองดองสำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์โอและอีกมากมายส่วนตำแหน่ง คณะรัฐมนตรี โอ้เขายังร่อนกันอยู่คุณผู้ฟังเดี๋ยวรอให้มันนิ่งแล้วเดี๋ยวค่อยประกาศแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะปิดท้ายในช่วงนี้คุณผู้ฟัง Body Glove Mid Year Sale Up to 70% โอ้โหเยอะมากนะเนี่ยลดจัดหนักจัดเต็มสูงสุดถึง 70% นะคะถึงเวลาช็อปไอเทมเด็ดๆเติมความสดใสนะคะให้กับหน้าฝนนี้ด้วยแฟชั่นสายสปอร์ตที่ทั้งเท่ใส่สบายมีสไตล์ไม่เหมือนใครนะคะสินค้าที่นำมาลดได้แก่เสื้อยืด graphic tee นะคะเสื้อโปโลคอลเลกชัน sport casual ชุดออกกำลังกายเสื้อ hoodie แฟชั่นกางเกงขาสั้น กางเกงขายาวคาโก้และ accessory ต่างๆเช่นกระเป๋าเป้กระเป๋าสตางค์กระบอกน้ำรองเท้าแตะตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึง 13 กรกฎาคม 2568 ที่ร้าน Body Glove ทุกสาขาหรือว่าช็อปออนไลน์ที่ร้านค้าทางการบนแพลตฟอร์ม Shopee Lazada TikTok โอ้โหเรียกได้ว่าไปช้อปปิ้งกันได้ใครเข้ามาในเพจของวิทยุครอบครัวข่าวนะจะได้เห็น ชุดแต่ละชุดสวยๆเก๋ๆทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับ Body Glove นะคะ ปิดท้ายกันด้วยข่าวสารอีกสักนิดนึงนะคุณผู้ฟังตอนนี้นะคะคุณผู้ฟัง เตือนกันอีกครั้งนะคะมีการประกาศเตือนคนไทยเนาะในบาเรนซึ่งตอนต้นได้เล่าเว้นเล็กน้อยแล้วแต่อันนี้ขอละเอียดละเอียดสักหน่อยนะคะตอนนี้เนี่ยสถานเอกอัครราชทูตณกรุง มานามานะคะแนะนำคนไทยในบาเรนทุกคนเลยเตรียมความพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะคะคือเขาบอกว่าให้เตรียมไว้ล่วงหน้ากระเป๋าฉุกเฉินเพื่อที่จะอยู่ให้รอดได้ 1-3 วัน มีเอกสารสำคัญพาสปอร์ตนี่ต้องติดตัวตลอดเวลานะเงินสดต้องมีเครื่องมือสื่อสารโทรศัพท์ power bank สายชาร์จแบตอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานน้ำดื่มเอานี้เท่าที่จำเป็นนะที่พกได้ เสื้อผ้าอุปกรณ์ส่วนตัวผ้าห่มบางๆเตรียมไว้หน่อยยาสามัญประจำบ้านยารักษาโรคประจำตัวสมุดพกปากกาไฟฉายเชือกมีดพับไฟแช็กถุงพลาสติก นะคะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์มีความละเอียดอ่อนมากๆจึงขอให้ทุกท่านติดตามคำแนะนำของบาเรนและสถานทูตอย่างใกล้ชิดล่าสุดนะคุณผู้ฟังสมาพรดูใน TikTok เนาะมีพี่น้องคนไทยนะคะที่อยู่ในอิสราเอล อยู่ในอิหร่านยังมีอยู่นะโดยเฉพาะอิสราเอลเนี่ยไปทำงานกันเยอะมากโอ้เขาก็จะมีเสียงไซเรนเนาะว้าวว้าวว้าวดังอยู่ตลอดเวลาเลย เราก็เป็นการเตือนแล้วพอมีสถานการณ์นะเขาก็วิ่งนะคุณผู้ฟังลงในบังเกอร์เพื่อไปหลบแล้วบางอันมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นลักษณะเป็นอาคารแบบอยู่เหนือข้างบนเนาะไม่ได้อยู่ใต้อาคาร ก็มีคนสงสัยก็เข้าไปถามกันว่าโอ้แค่นี้ถ้าเจอเนี่ย เจอขีปนาวุธเนี่ยก็ไม่เหลืออะไรสิตายแน่เลยเขาบอกว่าอ๋อไอ้บังเกอร์อันเนี้ยที่มันเป็นเหมือนแบบอาคารเหมือนสิ่งก่อสร้างแล้วเป็นปูนๆเนี่ยเขาบอกว่ามีเอาไว้เพื่อหลบเพื่อป้องกันเศษเนาะพวกเศษของขีปนาวุธที่มันจะมีแบบตกมาอย่างเงี้ยที่เป็นสะเก็ดสะเก็ดเนี่ย ไม่ให้โดนตัวคือพอได้ยินเสียงปุ๊บ